สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อ่า คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากเมื่อเช้า ทีนี้พาชมฟาร์มของจริงแล้วครับ พาชมฟาร์มควาย อ่าบิ๊กภูฟาร์มครับ นี่พี่น้องดูป้ายเลยครับ บิ๊กภูฟาร์ม นะเช้าก็ มาดูว่าควายเขา มีตัวไหนๆบ้างนะครับ ตอนนี้ เรายังไม่ได้สัมภาษณ์เจ้าของนะครับ เรา ชมก่อนนะ พาชมก่อน นี่เจ๊ปิ๋วกับอาม่า สดชื่น บรรยากาศสดชื่นตอนเช้าๆ มาชมบริเวณคอกควายเขาเดี๋ยวผมพาพี่น้องชมควายก่อนนะครับ ว่าควายเขาสวยงามระดับไหนเขาถึงได้ รางวัลแกรนด์แชมป์ระดับประเทศได้ รางวัลแชมป์หลายๆตัวนะครับ อ่า เราไปดู ไม่รู้นะครับว่าตัวไหนชื่ออะไร เพราะว่ายังไม่ได้สัมภาษณ์เจ้าของ เพียงแต่ว่าพาพี่น้องดูก่อนนะครับ ว่าแต่ละตัวนี่หุ่นเป็นยังไงนี่ครับ หุ่นแต่ละตัวนะ ควายเขาเป็นควายประเกศประกวดนะครับ นี่ แม่ ควายนะครับ แม่ควายนะ ควายตัวผู้ตัวเมีย อ้าวนี่มีลูกด้วยนะครับ มีลูก จะเอลูกชาย นี่โอ้โหลูกควายเขาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ อ่าถ้าพี่น้องอยากจะติดตาม นะอยากจะติดตามว่าความเคลื่อนไหวฟาร์มเขามีทำอะไรบ้างก็เข้าไปดูในเพจของ Big Pooh Farm นะครับ เพจ Big Pooh Farm เพจ Facebook นี่ครับ ควายแต่ละตัวอลังการงานสร้างอ้วนตุ๊บตับเลยครับ เช้านี่เขากินหญ้าแพงโกล่านะครับหญ้าแพงโกล่าแห้ง ไม่ อ่าว่าไงลูกนะ นะเขาไม่ได้ไม่ได้กินฟางธรรมดาอย่าง ควายทั่วๆไปนะครับควายเขากินหญ้าแพงโกล่าแห้ง นี่ดูเลยครับ นี่ กินตัวหนึ่งน่าจะครึ่งก้อนนะเนี่ย แพงโกล่าแห้งนี่ ก้อนหนึ่งร้อยกว่าบาทนะนี่เป็นแม่ควายหลักของเขานะครับ โน่นอีกแม่หนึ่ง โน่นอีกแม่หนึ่งนี่เป็นควายแม่หลักๆที่ ให้ลูกตัว ละหลายล้านนะครับ เนี่ยแม่แม่เนี้ยครับ แม่ตัวนี้นะ เมื่อคืนคุยกับน้องทศบอกว่าขายลูกเข้าไปตัวที่ราคาแพงที่สุดคือสี่ล้านสองนะครับ ลูกกับเงินอุทัย เนี่ยตัวนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้ส่วนตัวริมสุดโน้นนะครับ ตัวริมสุดโน้น มีคนมาขอซื้อสองล้านกว่านะครับ มันมีเหตุและผลเดี๋ยวค่อยเข้าเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์นะครับ ค่อยสัมภาษณ์ว่าเป็นเพราะอะไร นี่อย่างแม่นี้เนี่ยขายลูกไปสี่ล้านสองแล้วลูกของเขาก็ขายตัวหลักล้านไปทุกหลายตัวมากครับ แม่ควายแม่เดียวแม่นี้นะครับ สามารถทำเงินให้น้องทศเกือบสิบล้าน เนี่ยครับ สามารถทำเงินให้เกือบสิบล้าน ส่วนแม่นี้นี่ยังให้แต่ลูกตัวผู้ อ่าให้แต่ลูกตัวผู้เขาน้องทศซื้อมาเก้าแสน นะซื้อมาเก้าแสนแต่ยังขายลูกได้ยังไม่ไม่ไม่คืนทุน เขาให้ลูกตัวผู้ขายลูกตัวผู้ไป อ่าตอนนี้ก็ประมาณหกเจ็ดแสนนะหกเจ็ดแสน นี่ครับเราไปดูข้างล่างกันพี่น้องเดินช้าหน่อยนะ เดี๋ยวคุยกันไปเรื่อยๆครับ โน่นครับ ข้างล่างก็เป็นควายเกรดพัฒนา เป็นควายเกรดพัฒนาแต่ยังไม่ได้ไม่ไม่ใช่เกรดประกวดนะครับข้างบนเนี้ยที่ให้พี่น้องดูนี่คือเกรดประกวดนนที่เขากำลังเช้าก็กำลังทำคือให้อาหาร อ่าให้น้องทศกำลังให้อาหารให้ อ่า ดูแลสุขภาพเนาะให้หญ้าให้อาหารควาย ควายประกวดนี่ต้องดูแลพิเศษครับควายประกวดก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ จะต้องป้อนยาป้อนอาหารด้วยนะคงไม่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องดูนะอาจจะเป็น ส่วนตัวเรื่องส่วนตัวของฟาร์มเขา นะฮะ ถ่ายให้ดูแวบๆก็ได้ครับนี่ <laughs> เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันว่าควายพัฒนาเขามี ตัวใหญ่ระดับไหนของพี่น้อง ที่เลี้ยงอยู่ที่บ้าน มีตัวใหญ่ระดับไหนครับ เพื่อจะได้เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางในการเลี้ยง อ่าน้องทศก็มีพื้นที่นะครับ มีสระน้ำสระน้ำลูกนี้ก็ลักษณะเขาทำเป็นบูมแมลง ไร่หนึ่งได้ครับเนี่ย อาณาบริเวณสระน้ำหนึ่งไร่ น้ำสะอาดมากเลยครับน้ำเขียวปีเลย ควายลงเล่นน้ำตอนบ่ายนะครับควายลงเล่นน้ำตอนบ่าย อ่า แล้วก็ที่ลงนี้สบายเลยลาดเอียง ไม่มีความชันเลยนะครับพื้นที่เขาใช้เป็นประโยชน์ทุกอนูเลย นะฮะ นี่เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวตอนนี้เราปู นะครับปูให้เห็นไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์เจ้าของฟาร์มกันเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องหญิง นะสัมภาษณ์น้องหญิงน้องทศนี่เขาประเภท คุยน้อยต่อยมาก <laughs> คุยน้อยต่อยหนักนะครับ เขาไม่ถนัดนะให้สัมภาษณ์ คุยเล่นคุยสนุกกันได้ นี่ไปดูทางนี้พี่น้องมีควายเผือกด้วยครับ เขาหา หญ้าตัดหญ้าจากภายนอกมาให้ควายเขากินนะครับ ควายเขากินหญ้า อ้วนนะครับอ้วนกับหญ้าธรรมชาติ หญ้าไม่ได้ปลูกครับแต่เขาลดไปช็อป จากธรรมชาติเอามาเลี้ยงควายเขานะครับ ควายพวกนี้ไม่ได้กินอาหารนะ ควายที่พัฒนาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องดูครับ ควายพวกนี้อ้วนหญ้าอย่างเดียวนะครับ นี่เป็นควายที่ นี่เป็นพ่อควายเผือก นะนี่แม่พันธุ์แม่พันธุ์ที่ผลิตลูก ในคอกครับ รวมๆแล้วก็สี่สิบกว่าตัวนะพี่น้องสี่สิบกว่าชีวิต อ่านี่ครับ ก็ไม่ได้ว่าอ้วนมากนะครับไม่ได้อ้วนมาก เขา ให้กินหญ้า แล้วก็ผลิตลูก มีลูกเขาก็ขายออกนะครับ นี่มีลูกเล็กๆเยอะเลยครับมีลูกทุกแม่เลย นี่เป็นควายดังๆควายดั้งควายเดิมเขาที่ว่าเขาเลี้ยง มาตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับตั้งแต่เริ่มแรก ผมค่อนข้างจะรู้จักที่นี่ดีเพราะว่า มาคุกคีมาอยู่ด้วยกับน้องนะครับเมื่อสักประมาณ เป็นเวลา เจ็ดแปด ปีมาเนี่ยมามาเที่ยวมายามหากันตลอด นี่นี่เป็นควายเกรดพัฒนาเนาะเป็นควายเกรดพัฒนาที่ยกระดับ ขึ้นมา อ่า นี่ตัวนี้เป็นแม่ของเจ้าล้านนะครับเนี่ย เจ้าล้านบ้านนาที่ผม เอาไปพัฒนาควายเผือกเนี่ย อ้าว นี่ครับก็มีควายหลายระดับควายระดับพัฒนาควายเกรดประกวดนะ ควายแคระก็มีครับควายแคระก็มี เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับ นี่เป็นควายเผือก หลายหลาย เกรดเลยครับพี่น้องเอาไปดูควายมีควายมูล่าด้วยนะ จะมีควายมูล่า น้องเขาก็พัฒนาควาย ทุกระดับเลยครับทุกสายพันธุ์ เขาอยากอยากจะพัฒนาตัวไหนเขาก็ไปซื้อมา นี่แม่นี้ก็เป็นควายดั้งเดิมของเขา อ่ะ โน่นมีมูล่าด้วยพี่น้อง ดำปิดเลยตัวดำปิดปีเลย นี่มูล่าสองตัวสามตัว โน่นครับทางโน้นหมดแล้ว คอกละสามตัวคอกละสองตัว มามาดูทางนี้กันอีกครับ ทางนี้ก็เป็นควายดั้งควายเดิมของเขาครับ บ้านนี้เลี้ยงควายมาไม่ต่ำจากยี่สิบปีแล้วมั้งครับเนี่ยนะรายละเอียดเขาเขาเลี้ยงดั้งเดิมมานานมากแต่ก็เพิ่งมาเอาจริงเอาจัง เรื่องควายประกวดนี่ประมาณ หกหกหกปีเจ็ดแปดเจ็ดปีหลังนะครับเจ็ดปีให้หลังมาเนี่ย เพิ่งมาทำจริงจังเรื่องควายประกวด เมื่อก่อนก็ทำควายเนื้อครับ นี่ <laughs> ควายแคะ โอ้ย ควายแคะพวกนี้เป็นควายเลือดชิด ป่วยด้วยนี่ เป็นพยาธิด้วยเดี๋ยวต้องบอกน้องเขา เนี่ยครับโดยประมาณนะที่บิ๊กภูฟาร์ม โอ้โหแม่นี้ครับ หลัง หลังเป็นกระดานเลยอ้วนมาก แม่นี้ท้องแก่ครับท้องแก่ เป็นไงครับพี่น้องดูแล้วควายในฟาร์มของพี่น้องคล้ายๆคล้ายๆนี่ไหมครับนะควายที่นี่มีหลายเกรดนะ มีหลายเกรดมีเกรดประกวดมีเกรดพัฒนาอ่ามีเกรดพัฒนา แล้วก็มีเกรดที่ทดลองสายพันธุ์ด้วย นะ สุดยอดเลยครับพี่น้องเห็นเอาบรรยากาศเอาความตั้งใจพัฒนาของเขามาให้พี่น้องดูเผื่อพี่น้องอยากจะอยากจะทำอยากจะทำแบบเขาบ้างนะครับก็ติดต่อได้ที่บิ๊กปูฟาร์มในเพจนะครับอ่าเผื่อจะอยากคุยรายละเอียดกับเจ้าของฟาร์มน้องหญิงนะครับหญิงบิ๊กปูฟาร์ม สวัสดีครับ